สำหรับชีวิตมนุษย์เงินเดือน การ in love ในที่ทำงาน ทำให้การขึ้นลิฟต์ เป็นช่วงเวลาพิเศษ
ได้ครับถึงแล้วครับ
เรียกจิ๊บเฉยๆก็ได้ค่ะ เราอายุเท่ากัน
ทำให้การประชุม ไม่น่าเบื่อ ทำให้การเซ็นเอกสาร
อันนี้เป็นเอกสารพิเศษที่อยากให้คุณจิ๊บพิจารณาดูนะครับ
ช่างมีความสุข จริงๆแล้วทั้งคู่ควรจะมีชีวิตรักสุดหวานชื่นถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ธนาคารที่มีกฎเหล็กห้ามพนักงานเป็นแฟนกัน
กฎหาอะไรวะคนก็จะรักกันไม่ห้ามกันได้ไง
ลักษณะแบบนี้นะได้กันแล้วชัวร์
หาอะไรทำแก้ง่วงได้ไหม
หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม
มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่
กฎในธนาคารที่ห้ามพนักงานเป็นแฟนกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเด็กฝึกงานนี่ไม่นับใช่ไหมครับ
ไม่นับไม่นับ
คุณเจ็บ หัวใจคุณเจ็บว่างหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วนะคบแฟนหรือคบชู้อ่ะต้องมาคอยหลบๆซ่อนๆอ่ะเกิดมีคนรู้เรื่องเราอ่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอ่ะ
งั้นก็แต่งงานกันเลยดีกว่า
โอเคก็แสดงว่าเธอยอมลาออก
เราขอเธอแต่ง แต่เราไม่ได้บอกนี่ว่าเราจะลาออกเธอแหละออกเราหาเลี้ยงเธอเอง
แล้วทำไมไม่ให้เราหาเลี้ยงเธอ
ก็แล้วผู้ชายที่ไหนให้ผู้หญิงหาเลี้ยงล่ะจิ๊บ
เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ทำทั้งนั้นแหละ
ไอ้ใครๆที่จิ๊บว่ามันคือแมงดาไงล่ะจิ๊บ
งั้นเอางี้
ตู้ ATM ที่ชลบุรีอ่ะจ่ายเงินเกินไปแสนสาม
ฮะตู้ ATM มันแจกเงินฮะ ผมต้องการที่จะรู้ว่าใครได้เงินเกินไปบ้างและคุณต้องไปเอาเงินนั้นกลับมาให้ได้ทั้งหมด
ถ้าเธอทำได้อะเรายอมลาออกเลยอะ
แค่นี้
รายชื่อคนกดเงินไปวันนั้นนะครับ
หมดนี่เลยเหรอครับ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเธอทำไม่ได้อะ
เราลาออกเอง
ใจเรามันชัดเจนยังไง
ส่วนเรื่องลาออกนะเตรียมตัวไว้ได้เลย
เฮ้ยเอาชุดตำรวจที่ไหนมาใส่กับเนี่ย
เฮ้ยจะยอมคืนเงินดีๆหรือจะไปนอนในคุก
เงินเงินอะไรเหรอฉันไม่รู้เรื่องคุณพี่น่าจะรู้เรื่องนะคะเพราะว่าวิธีการกดเงินของคุณพี่เนี่ยมันดูผิดปกติ
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ข้อศอกกดเหรอ
ATM เออรักเออเร่อ
มีปืนขายไหม
แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาอีกเตี้ยเอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะ
สิบเก้า มกราคมนี้หาโอเวอร์รักเออเร่อในโรงภาพยนตร์